สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายจะมาลอง ซัก รองเท้าด้วยเครื่อง นะคะเนาะ ยังไม่เคยซักหรอกค่ะ ถ้าถามน้องๆแล้วเขาบอกว่าซักได้ แต่เราเอาอันนี้ออกมา อันนี้เราไม่ต้องไปซัก เดี๋ยวมันจะเสียทรง ซักมือค่ะ เออ รองเท้ามัน รองเท้ามัน มันดำยังไงก็ไม่รู้ซักมือไม่ออกอ่ะ ยายก็จะลองลองซักดู แล้วเรามาดูกันค่ะ ว่ามันจะออกมาเป็นอีท่าไหน เดี๋ยว สามคู่ สามคู่พอ เราไปที่ เราไปที่ ไปที่ ใส่แป๊บก่อน ใส่ผงซักฟอกก่อน ใส่ผงซักฟอก ไว้พี่น้องเลย ขอตั้งก่อนนะ ขอตั้งมานิดหน่อย เอา เขาไปท่านได้เปิดอยู่คือตีลิงลิงเร็วเถอะ แต่ว่ายายยังไม่ได้เปิดนะ น้ำยาปรับผ้านุ่มให้น้องหน่อย อย่าไปโดนปุ่มมัน มันก็ขึ้นมาเลยเสยตุบิ ค่อยคือยังไม่ได้กด อุ้ย มาดูกันค่ะ ใส่ไปแล้วนะคะผม ยายบอก แค่นี้พอ เอาแค่นี้พอเนาะ สี่สิบเซนต์ เฮ้ย แค่นี้พอ ก็ ระดับน้ำระดับ สามอันนี้สี่สิบ เนาะ โอเคค่ะ สตาร์ท เรามาดูกัน ที่แรกมันบอกหาสิบห้านาที พอเรากดไปมันเป็น หนึ่งชั่วโมงห้านาทีโอ้สร้างมัน พอเรากดปุ๊บมันจะล็อกเลยเห็นไหม ทีนี้แล้วแต่เธอเด้อมันจะเป็นยังมาเปิดบ่ได้ค่ะ จนกว่ามันจะหมด จนกว่ามันจะเสร็จ มาดูกันตอนเสร็จว่ามันจะเป็นยังไง เพราะยาย ยายเคย ยายเคยซักไอ หูฟังบลูทูธแล้วพี่น้องเอ้ยเงือดไหล ยายลืมมันในกระเป๋ากางเกง เปิดไม่ได้ เปิดออกไม่ได้ จนว่ามันอันน่ะ จนกว่ามันจะอะไรนะเขาเรียก มันจะเสร็จ เสร็จมาใช้ได้เฉย แล้วเรามาดูกันค่ะ โอเค